You know it can be frustrating that it couldn't be that.
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Energy for Dummies อีกครั้งนะครับ วันนี้เนี่ยผมอยากอธิบายเรื่องของ Solar Charge Controller นะครับว่ามีหน้าที่ยังไง และประเภทของ Solar Charge Controller เนี่ย MPPT กับ PWM เนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไง แล้วมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังนะ Solar Charge Controller เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่มือใหม่เนี่ยชอบละเลยนะครับ หลายคนเนี่ยชอบเอาแผงโซล่านะไปชาร์จกับแบตเตอรี่โดยตรงนะครับ ซึ่งการทำแบบนั้นเนี่ยปัญหาคือมันจะทำให้แบตเตอรี่เสียอย่างรวดเร็วนะครับ การแก้ปัญหามันก็เลยต้องมีการใส่ Solar Charge Controller เข้าไปนะครับ ทีนี้เนี่ย Solar Charge Controller เนี่ยมันคืออะไรนะครับ มันก็คือเป็นตัวที่ช่วยในการชาร์จแบตเตอรี่นะ เวลาที่มันชาร์จเต็มแล้วเนี่ยมันก็จะหยุด หรือว่ามันจะช่วยในการควบคุมการชาร์จแบตเตอรี่ให้อยู่ใน condition ที่เหมาะสมกับแบตเตอรี่นั้นๆนะครับ ทีนี้ Solar Charge Controller เองเนี่ยมันก็มีอีก 2 ประเภทหลักๆ ด้วยกันนะครับ ก็คือ MPPT กับ PWM นะครับ ถ้ามาดูราคาเนี่ย MPPT ถูกที่สุดที่ผมหาได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,600 บาทนะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวอย่างมาให้ดูนะว่ามันเป็นยังไง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ Solar MPPT นะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ SRNE นะครับ ผมดูวัสดุต่างๆเนี่ยใช้ได้นะ ว่าเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟังนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้เนี่ยรับได้ 20 แอมป์ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,600 บาทนะครับ นี่คือ Solar Charge Controller ประเภท PWM นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ตัวที่ถูกที่สุดนะ ตัวที่ถูกที่สุดเนี่ยมันแค่100กว่าบาทเอง แต่ตัวนี้ประมาณสัก 250 นะครับ รับได้ที่ 30 แอมป์นะครับ เป็นประเภท PWM นะครับ ยี่ห้อ suoer เนาะซึ่งราคาเนี่ย 250 บาทกับ 1,600 บาทเนี่ย ราคามันต่างกันอยู่ประมาณ 6-7 เท่า ถูกไหมฮะ ทีนี้อะไรกันที่ทำให้ราคามันต่างกันขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมขอเริ่มจากทฤษฎีก่อนนะ ให้เพื่อนๆเข้าใจหลักการทำงานของมันก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมจะเอา MPPT กับตัว PWM เนี่ยไปทดสอบจริงๆนะครับว่ามันมีความแตกต่างตามที่ผมบอกหรือเปล่านะครับ ทีนี้เนี่ยมาดูหน้าที่ของมันก่อนนะครับ หน้าที่ของ Solar Charge Controller ทั่วๆไปเนี่ยมันคือการปรับ voltage ที่มาจากโซล่านะให้มันเหมาะกับระบบของเรานะครับ ให้มันเหมาะกับแบตเตอรี่ของเรานะ อย่างเช่นแบตเตอรี่ของเราหรือว่าระบบของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเราออกแบบให้มันเป็นระบบ 12 โวลต์ ตัว Solar Charge Controller เนี่ยมันก็จะ detect ได้นะครับว่าเป็น 12 โวลต์ แล้วมันก็จะชาร์จเข้าไป 12 โวลต์นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าระบบของเราเนี่ยมันเป็น 24 โวลต์นะ มันก็จะชาร์จเข้าไป 24 โวลต์นะครับ เหมือนกันนะ เราต้องดูด้วยนะว่า Solar Charge Controller ของเราเนี่ยมันรองรับที่กี่โวลต์นะครับ บางอันเนี่ยรองรับถึง 48 โวลต์ บางอันรองรับถึง 60 โวลต์นะครับ แต่อย่างตัวนี้นะครับทั้ง 2 ตัวที่ผมให้ดูตะกี้เนี่ยรับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 24 โวลต์นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยฟังก์ชันทั้ง MPPT หรือว่า PWM เนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันนะ ความแตกต่างของมันเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ เช่น สมมุติว่าแผงของเรามีขนาด 360 วัตต์นะครับ voltage เนี่ย VMPP เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 36 โวลต์ ในขณะที่ I อยู่ที่ 10 แอมป์อันนี้เป็นตัวเลขสมมุตินะครับ พอมันวิ่งเข้า Solar Charge Controller ประเภท PWM เนี่ย กระแสที่มันไหลออกเนี่ยคือ 10 แอมป์เท่าเดิมนะครับ แต่ออกมาเนี่ยแค่ 12 โวลต์นะครับ ทีนี้เนี่ยเราลองมาคำนวณดูนะว่ามันหายไปเยอะเท่าไหร่ แผงเราเนี่ยพลังงานมา 360 วัตต์ แต่ว่าออกเนี่ยมันออกแค่ 120 วัตต์ แปลว่าพลังงานที่ได้จากการชาร์จแบตเนี่ยเรียกว่ามันหายไปเกินครึ่งเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น Solar Charge Controller แบบ MPPT นะครับ มันจะทำการปรับแอมป์เนาะให้ได้วัตต์เท่าเดิมนะครับ เช่น ถ้าเกิดว่ามันเข้า 36 โวลต์ 10 แอมป์หรือว่า 360 วัตต์นะครับ มันจะออกมาที่แบตเตอรี่เนี่ยเท่ากับ 12 โวลต์นะครับเหมือนกัน แต่ว่าแอมป์เนี่ยมันจะทำการปรับแอมป์เนี่ยให้กลายเป็นเท่าไหร่ก็คือ 360 วัตต์หารด้วย 12 โวลต์นะครับ เท่ากับ 30 แอมป์นั่นเองนะครับ เจ้าตัว MPPT เนี่ยมันจะมี DC-DC converter เนี่ยในการปรับแอมป์อยู่ในตัวมันนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็คงจะคิดแล้วเนาะว่าอย่างนี้ยังไงก็คงต้องเลือก MPPT ถูกไหมแต่ว่าซึ่งจริงๆ มันไม่ใช่ซะทีเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราดูจากราคาเนาะราคาเนี่ยมันต่างกันตั้ง 6 เท่า จากตัวเลขเนี่ยเราลองสังเกตดูเนาะว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกแผงที่มี voltage ใกล้กับระบบของเราเนี่ยมันน่าจะไม่เกิดปัญหาถูกไหมอย่างเช่น ระบบของเราเนี่ย 12 โวลต์ถ้าเกิดเราเลือกแผงสัก 16 หรือว่า 18 โวลต์แบบเนี้ยพลังงานจริงๆ มันหายไปนิดเดียวนะครับ มันหายไปไม่ได้เยอะมาก แต่ราคาของระบบเนี่ยเรียกว่าเจ้าตัว Solar Charge Controller เนี่ยถูกกว่ากัน 6 เท่าเลยนะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าเลือก PWM ดีกว่า เจ้า MPPT เนี่ยมันก็ไม่ได้มีจุดเด่นแค่นั้นนะครับ Solar Charge Controller ประเภท MPPT เนี่ยมันก็ยังมีดีตรงที่ว่าเราสามารถที่จะเผื่อ voltage ของแผงสูงๆได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีการเลือกใช้แผงเนี่ยที่มีโวลต์ใกล้เคียงกับระบบเราเกินไปเนี่ยช่วงอากาศร้อนมากๆเนี่ยแล้วมันทำให้โวลต์ของแผงเราลดลงเยอะนะครับ จนทำให้โวลต์ของแผงเราเนี่ยต่ำกว่าระบบ มันก็จะทำให้แผงเนี่ยชาร์จเข้าระบบไม่ได้นะครับเราอาจจะเสียพลังงานในช่วงนั้นไปเลยก็ได้ ก็มีความเป็นไปได้นะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือ Solar Charge Controller ประเภท MPPT เนี่ยมันมีราคาแพงกว่า วัสดุมันก็จะดีกว่านะครับ ความทนทานอะไรมันก็จะดีกว่า PWM นะครับ เท่าที่ผมเห็นมาเนี่ย ส่วนมากปัญหาของ Solar Charge Controller เนี่ยมันจะเป็นปัญหาของพวก PWM มากกว่า MPPT นะ หลักๆเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับคนใช้เลยนะว่าใช้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ มันเป็นยังไงเนี่ยไว้เดี๋ยวอีกหน่อยผมมารีวิวให้ฟังนะว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันมีความทนทานต่างกันยังไงบ้างนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะว่า ถ้าเกิดว่าใน condition เดียวกันทั้งหมดแผงเดียวกัน ความยาวสายเท่ากันทั้งหมดเนี่ย MPPT กับ PWM เนี่ยมันจะเป็นไปตามที่ผมบอกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูการทดลองกันดีกว่านะ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทดลองกันนะโซล่าเนี่ยมีทั้งหมด 2 แผงขนาดเท่ากันนะครับ ยี่ห้อ LV Topsun ขนาด 170 วัตต์นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ อันนี้ก็จะเป็นแผง LV Topsun 170 วัตต์นะครับ 2 แผงเนาะ ขนาดเท่ากันเดะแล้วก็ผมพยายามจะให้สายทุกอย่างเนี่ยมีความยาวเท่ากันจะได้ไม่มีความคลาดเคลื่อนนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะมี Solar Charge Controller 2 ประเภทนะครับ ประเภทแรกเนี่ยคือ PWM นะครับ ประเภทที่2เนี่ยก็คือ MPPT นะ ผมจะแบ่งมิเตอร์เป็นทั้งหมด 4 อันนะครับ 2 อันแรกเนี่ยเป็นมิเตอร์สำหรับโซล่านะครับ แล้วก็ 2 อันล่างเนี่ยจะเป็นมิเตอร์สำหรับแบตเตอรี่นะครับ อันแรกเนี่ยจะเป็นสำหรับ PWM เนาะก็คือเข้าอันนี้นะครับ แล้วก็โซล่า2เนี่ยก็คือเข้า MPPT นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับ ตอนนี้โซล่า1อยู่ที่ 107 นะครับโซล่า2 130 นะครับแบตเตอรี่ 106 นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ 2 อยู่125 นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าอันนี้คือ PWM นะครับมันจะทำการปรับโวลต์เนาะให้ใกล้เคียงกับแบตเตอรี่นะครับก็คือประมาณ 14 โวลต์นะครับที่ชาร์จเข้านะครับแล้วก็ชาร์จออกเนี่ยก็จะใกล้เคียงกันเนาะโวลต์ใกล้เคียงกันแอมป์เนี่ยก็จะใกล้เคียงกันทั้ง 2 อันนะครับ PWM เนี่ยมันจะไม่ทำการปรับแอมป์เนาะแต่ในขณะที่ MPPT เนี่ยมันเข้าประมาณเกือบๆ17 โวลต์นะครับแล้วก็ออกเนี่ยประมาณ 14 โวลต์นะครับก็คือใกล้เคียงกับโวลต์ของแบตนะครับแต่ว่ามันจะทำการปรับแอมป์มานะครับจาก 6.8 เนี่ยมาเป็น 8.2 แอมป์เนาะอย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยถ้าเป็น PWM มันจะไม่ทำการปรับแอมป์ให้นะครับมันจะ 6.9 อันนี้ก็จะออก 6.9 เหมือนกัน จากตรงนี้นะเพื่อนๆก็จะเห็นว่า Solar Charge Controller ประเภท MPPT เนี่ยมันจะทำการปรับโวลต์ให้ใกล้เคียงกับแบตเตอรี่นะครับแล้วมันจะมา convert เป็นแอมป์นะครับแต่ในขณะที่ PWM เนี่ยมันจะไม่ได้ทำการ convert นะก็คือมันจะประมาณ 14 โวลต์แล้วก็ออก 14 โวลต์เท่าเดิมนะครับแล้วก็แอมป์เนี่ยก็จะเท่ากันนะครับแต่ว่าแผงที่ผมใช้เนี่ยเป็นแผงที่ค่อนข้างจะมีโวลต์ต่ำนะครับก็คือแรงดันต่ำเนาะสักประมาณ 18.8 แต่ทีนี้เนี่ยพอเวลามันมีอากาศที่ร้อนเนี่ยโวลต์มันก็จะตกพอโวลต์มันตกเนี่ยมันก็เลยทำให้โวลต์ของแผงเนี่ยค่อนข้างจะใกล้เคียงกับโวลต์ของแบตนะครับเรียกว่ามันก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีพลังงานสูญเสียมากจากการใช้ Solar Charge Controller ประเภท PWM นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่คิดว่าต้องการจะใช้ Solar Charge Controller ประเภท PWM กับแบต 12 โวลต์เนี่ยเราก็เลือกใช้แผงสักประมาณ 18.8 โวลต์ประมาณนี้นะครับ ประมาณสัก 36 เซลล์เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะใช้แผงขนาดใหญ่หน่อยที่มันประมาณ 72 เซลล์หรือว่า 60 เซลล์เนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้ Solar Charge Controller เป็นประเภท MPPT นะครับ น่าจะเหมาะกว่าเนาะ จะได้พลังงานที่สูงกว่า ประมาณนี้นะครับ ผลการทดลองก็เป็นอย่างที่เราเห็นนะครับ ส่วนใครจะเลือกใช้ MPPT หรือว่า PWM เนี่ยก็ลองดูได้นะครับ แล้วแต่งบของเรานะครับ ถ้าเรามีงบเหลือหน่อย ไม่ได้ซีเรียสเรื่องงบมากเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือก Solar Charge Controller MPPT ได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะเลือก PWM เนี่ยก็มีความรู้ความเข้าใจก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับ ก็ยังไงขอบคุณที่ฟังจนจบนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามเนื้อหาดีๆ บทความใหม่ๆที่ energyfordummy.com ด้วยนะครับ วันนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ